สวัสดีครับผมวันนี้ช่องลุงไก่แนะหมายขายเหยื่อนะครับผมก็พาเพื่อนๆมาหาหมายตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงไก่อยู่ที่สะพานปลาบางพระนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นหมายที่อยู่ติดทะเลแล้วก็สามารถจอดรถแล้วลงมาเติมมาตกปลานะครับไม่มีใครห้ามไม่มีใครว่าสามารถเดินตกปลาได้สบายวันนี้จะได้ปลาหรือไม่หรือยังไงสภาพไม้ยังไงเดี๋ยวลุงไก่พาไปดูนะครับตอนนี้เราไปดูบรรยากาศรอบๆของสะพานปลาบางพระกันครับ นะครับถ้าเรามาถึงทะเลบางพระแล้วนะครับผมก็จะมีแนวจอดรถนะครับ ยาวเลยนะครับผม เพื่อนๆเลือกจอดได้ตามสบายเลยนะครับจะจอดตรงไหนนะครับผมร้านอาหารก็เยอะครับไม่ต้องห่วงว่าจะอด นี่ครับทางลงสะพาน นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับเผื่อเป็นข้อมูลเพื่อนๆมาตกปลากันที่นี่ ระยะทางนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับจากฝั่งจะเป็นสะพานสำหรับท่าเทียบเรือประมงชาวบ้านนะครับผม เราก็เดินไปเรื่อยๆครับจนถึงปลายสะพานตอนนี้บริเวณปลายสะพานก็ยังมีเพื่อนๆนักตกปลานะครับผม กำลังนั่งตกปลากันอยู่เจ้าถิ่นครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับว่า น้องๆเพื่อนๆนะที่ตกอยู่จะได้ปลาอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันครับ สวัสดีครับเป็นไงครับ ได้มั้งไหมปลาวันนี้ ไม่มีเหรอไม่มีกุ้งเหรอ เอาเอากุ้งพี่ก็ได้นี่นี่พี่มีกุ้งเอากุ้งมาตกเลย ปลามันกินกุ้งไหม นี่นี่นี่เอากุ้ง เอาเดี๋ยวตกด้วยอ่ะ นี่นะ อ่ะลองดู
เออเอาเอาเอาตัวนั้น
ปลาขี้จีน
กินเข้าไป
<laughs> ที่นี่เขาเรียกปลาอะไรครับ
อ่า
เอออะไรนะจอเขาเรียกอะไรนะ
ข้างเขาอะ
ไอแป้นอ๋อที่นี่เขาเรียกไอแป้นอืม
นั่นแหละ
นี่ครับน้องๆเขาตกนะครับปลาเล็กๆเล่นอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะได้ปลาหรือไม่ลองดูกัน ครับสภาพปลายสะพานนะครับผม ก็จะเป็นสะพานออกมาตรงปลายสะพานจะเป็นตัวทีนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาได้นะครับผมแต่รถยนต์ไม่ <laughs> เข้ามาไม่ได้นะครับ นะครับสภาพไม้ปลายสะพาน รอบ นะฮะ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับไม่เป็นไรครับไม่ร้อน ถ้ามาวันแดดร้อนนี้ก็น่าจะร้อนน่าดู เตรียมอุปกรณ์กันแดดมาด้วยนะครับ ครับเรามาลองกันครับวันนี้จะได้ตัวไหม
กูเหี้ยที่หน้าร้อยเหยื่อเยอะเลยดิ
เกมมีแถมไม่ได้ดูดิเอานี้แถมนู้นมา
ใช้ก้างปลาด้วยไม่ใช้ตัวปลา
ไหนมึงทำได้ยัง ยาก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวก็โดนเท้าก็โดนหัว
ไม่ต้องผูกก็ได้ เอาคนนี้ไม่ใส่
ปลาเยอะเนาะหล่นไปลูกปลานี้โอ้โห
ครับลูกปลา
ลุมเลย
เราทำให้ไม่ทันหรอก ตอนน้ำไม่มาผมก็โดนไปรอบรอบแรกเลยอะ ติดอย่างเงี้ยติดอย่างนี้เลยติดที่ฝนตก
ติดเลยเหรอ
ติดอวน วางไหนวะเนี่ย
กินสุกนะ สุก โอ้โหได้แล้วตัวแรก มาแล้ว <laughs> อ๋อคางตะเภา อันนี้เรียกคางตะเภาไหมพี่เนี่ยเนี่ยครับได้คางตะเภาแล้วครับ โอ้ย โหกลืนเลยนะเนี่ย กินโหดจังเลย เอาใส่นี่เนาะ
ใส่ใส่ของน้าเลยก็ได้ครับ
ไม่ไม่เอา <laughs> ถงให้น้องอ่ะ แบบสนุกสนุก ขำ โอ้ยมีคางตะเภาด้วย มาดูกันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกไหม โยนเล่นๆ
เรียกมามันจะได้เอง
อ๋อมีปลาซ้ายด้วยนะครับผมเนี่ยตกปลาซ้ายได้ด้วย
เออเออ
ปลาเห็ดโคนเนี่ยพี่
เออเออมาจากไหนเนี่ย
โคนมัน โอ้มาจากกรุงเทพครับ
โอ้ยกรุงเทพ
ครับผม พอดีมาเที่ยวแล้วก็แวะตกปลาไปเรื่อย
มา ออกมาคนเดียว
มากับแฟน
เออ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 
อืม กลางคืนเรามานั่งตกปลาหมึกแถวเนี้ยได้
เอ้ยขาตั้งอย่างงี้อันกี่ตังค์อ่ะ
อ๋อซื้อในนั่นร้อยกว่าบาทครับ
หกร้อยกว่าบาทเอง
ซื้อใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ
ในร้าน ดี ไอ วาย ฮะ
ใช่ครับดี
เออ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 
ไอ วาย
นี่เราจะบอกให้นะผมไม่ง้อปลา ไอ้ไอ้ไอ้โคนอะ
ครับ
มานั่ง
อ่ะอันนี้โทรศัพท์ไปเนี่ย
มาจากกูอะ
เอาไปซื้อมา
เฮ้ยไอ้ไอ้นักมันมันไอ้มันอาจารย์บอกไงนะว่าอะไรลองใหม่ได้ เฮ้ย
อือโดนละ <laughs> โอ้มาละ
อุ้ย
เห็ดโคนเห็ดโคน
เห็นคนเห็นคน
เห็ดโคนอีกแล้วครับเห็ดโคน
อุ้ยตัวใหญ่เนี่ย
<laughs>
เจ็บไปเปล่า ไป
ทำไมพวกมึงตกกันแล้วไม่เห็นได้บ้างวะ
เหงื่อลอยไปมาแล้วสี่สิบแปด
ขาไปก็หมดแล้ว
วันสุดท้ายจะไปซื้อเสื้อเสื้อ
อ่า อืม
อะไรนะ
ก็มีแต่กระเป๋าจระเข้
นี่เข้าไปข้างในไอ้ที่ไปกับเจีย
เห็ดโคนครับเห็ดโคน
น้องมึงเปียกเยอะสุดเล่นกันนานแล้วอ่ะเข้าไปเด็กพี่เจ
ไม่ได้เป่าใคร
แล้วก็เลยโทรหากูไอ้กูก็เลยโทรหา
เป่าใคร ก็มีกระเป๋า
ไม่ครับสายของ แม็กซิม่าสีสิบปอนด์ครับสีแดง ครับ
ตัวแรกตัวแรกก่อน
เข้ากับสีลอก
เล็กๆเลยนะเปลี่ยนหัวหรือว่าอันใหญ่เอาไปซื้ออ่ะ
พันหกร้อย
ที่มึงไปซื้อคอยป่ะ
ลอกครับพัน
ที่มึงไปซื้อคอยนะนะ
พันเท่าไหร่จำไม่ได้ละครับ
มึงให้มันไปทำไมอ่ะ
พันกว่าบาท
บอกไม่มีดูดกูของแข็งนี่ของใครวะของหนู
ฮะ
ตอดแล้วก็กินเลยนะลงก็กินนะ
ไม่ของกู
อันนี้ที่อันนี้มันเปลี่ยนนี่ขาด
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรเปลืองเลยไอ้เหี้ยแม่งใช้ยี่สิบสิบอันนี้แม่งยังไม่ได้เลย
ไปดีกว่า
ล่อเขาไม่ได้
ตัวนี้ไม่พอง
เอ้ยเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ไหนไหนดูดิได้ตับไอปลาปักเป้าด้วยเหรอ
เออนี่นะ เกินของผมของจริง
โอเคโอเค
มันพองง่ายกว่าเนี่ยไม่พองเนาะ
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยดิปลาปักเป้า
เนี่ย
นะ
ออบออบ เก๋าก็ไหนเก๋าก็ไหน
โอ้ยอะไรก็รอ
ก็ไหนเอาไหนเอาไหน
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมามันเลี้ยง
เป็นไงนะเนี่ย
ไหนละ
นั่นน่ะ
โอ้ใหญ่ไปเปล่า
เจ็บปะ เจ็บปะ
ยังไม่ตัวใหญ่หรอก
ได้แค่เนี้ยเลย
เออว่าอะไรกันเนี่ย ตัวตัวมันเล็กอยู่
น้าเลย กำลังจับ
เอาพี่เก่าซื้อลำโพงมาเหรอ
สองร้อยโน่นน้าไงควาย
ว่าแล้ว ว่าแล้วเห็นกล่อง
ละโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วปลาอะไร
อุ้ย
มันคือข้างตะเภาอ่ะเนี่ย
มาเร็วครับ
ข้างกับเขา
ข้างตะเภาอีกแล้วข้างตะเภา
แล้วมันใส่เยอะอ่ะ
แล้ว
ทำไมน้าไม่พองตัวน้า
ข้างตะเภาครับ
มันพันเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับทริปตกปลาสะพานปลาบางพระนะครับผม เพื่อนเพื่อนนักตกปลาคนไหนที่สนใจอยากจะมาตกปลานะครับ ก็ติดตามเข้าไปดูใต้คลิปได้ครับลุงไก่จะแนบลิงก์ไว้นะครับ ว่าสถานที่นี้จะมาได้อย่างไรนะครับ ผมระยะทางเท่าไหร่นะครับ เมื่อเพื่อนมาถึงแล้วเพื่อนก็สามารถเลือกทำเลตกได้เลยครับ ใน บริเวณของหาดบางพระเนี่ยครับมีจุดตกปลาที่สามารถตกได้ประมาณสามจุดนะครับ ก็คือบนสะพานปลาบางพระแล้วก็จุดที่เป็นปากคลองซึ่งจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ถ้าผมหันหน้าออกทะเลจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ที่เป็นแนวหินอยู่เนี่ยครับ ถ้าผมหันหน้าออกทะเลก็อยู่ทางขวามือนะครับ ผมเป็นจุดที่สามารถตกปลาได้สามจุดนะครับผม ถ้ายังไงก็วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงไก่หน่อยนะครับ แล้วลุงไก่ก็จะหาหมายตกปลาให้เพื่อนๆต่อไปนะครับผม วันนี้ขอไปก่อนครับ